เวลาที่ดวงใจคิดถึงพี่สนธยานะ
สิ่งของสิ่งนั้นคืออะไรกันเหรอจ้าพี่สนธยา
สิ่งของสิ่งนั้น
อืม
ก็คือ แหวนวงนี้จ้ะดวงใจ
เดี๋ยวก่อนพี่สนธยา เออ แหวนวงนี้น่ะเหรอจ้า เออมันมีค่าและมันก็มีความสำคัญกับพี่หรือเปล่าถ้าพี่มาให้ดวงใจแบบนี้
จริงๆแล้วแหวนวงนี้น่ะมันมีค่ามากๆสำหรับพี่
มันจะดีเหรอจ้า
แต่ว่าพี่ตัดสินใจแล้วว่าพี่ก็อยากให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่ได้เก็บรักษามันเอาไว้ ถ้าหากว่าดวงใจมั่นใจว่ารักพี่จริงๆดวงใจก็ต้องดูแลรักษาแหวนวงนี้เอาไว้ให้ดีที่สุดเลยนะได้ไหม
ก็ได้จ้ะพี่สนธยา
พี่ให้ดวงใจนะ
ดวงใจจะเก็บรักษาเอาไว้ให้เท่ากับชีวิตของดวงใจเลยนะจ๊ะ ดวงใจไม่มีอะไรจะให้พี่นอกจากภาพถ่ายใบนี้พี่เก็บเอาไว้นะวันไหนที่คิดถึงดวงใจเอาภาพถ่ายใบนี้ขึ้นมาดูได้เลยนะพี่นะ
ขอบคุณมากนะดวงใจ
จ้ะ
แบบนี้พี่ก็เหมือนได้เห็นหน้าดวงใจทุกวันเลย
ดวงใจอยู่บ้านคนเดียว
ห่างหายนะรู้หรือเปล่า
หายเงียบไปเลย และนี่ใครเนี่ย
สวยไหม
ฮะ
เอาใครล่ะ
ยังไง
เป็นใคร
จ้องขนาดนี้มึงต้องสะกิดกูก็ได้
ฮะ
เวอร์ชันเก่า
มึงเป็นใครนะอีดอกทอง
ดอก
เออนั่นแหละ เป็นใครมาจากไหนเนี่ย
มานั่งบ้านกูทำไม
ไหนบ้านมึง
นี่ไงบ้านกู
มึงไม่ใช่ของบ้านมึงออกมาจากบ้านตัวเองเลย
อ่ะ
นี่ไม่รู้ลูกเต้าเราใครนี่สามคนแล้วกูมาสามคนด้วย จีบติดแล้วกราบฟันให้ท้องแล้วทิ้งเลย
ฟันให้ท้องแล้วทิ้งเลย
ใช่
มารอตรงนี้เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ได้ ได้เพื่อนเดี๋ยวเจอเพื่อน
ดวงใจ ดวงใจอยู่ไหนลูก
พ่อ
ดวงใจ
เก็บรักษาแหวน
พ่อจ้ะ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย